สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทีมงานแอดมินของกลุ่มต่อต้านการพนันทุกชนิด ก็รวบรวมข้อมูลเอามาตีแผ่เปิดเผยความจริง ที่เว็บพนันออนไลน์ ใช้หลอกลูกค้า ใช้โกงลูกค้า ทำให้ลูกค้าตกเป็นเหยื่อของมัน และต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับว่า ช่วงนี้ทำไมเว็บพนันถึงโกงลูกค้าบ่อยขึ้นแล้วก็ถี่มากขึ้น คนไหนที่ยังเล่นการพนันออนไลน์อยู่ อาจจะเจอกับตัวมาแล้วนะครับ ประเภทว่าเล่นได้แล้วไม่จ่าย หรือว่าโอนเข้าไปเพื่อเปิด user ใหม่ แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เว็บพนันไม่จ่ายเงินลูกค้า หรือพูดง่ายๆคือมันโกงบ่อยขึ้น ถี่ขึ้น โอนไปเปิด user ติดต่อไม่ได้ นั่นคือสูญเสียเงินไปโดยปริยายเลยนะครับ เล่นได้ไม่จ่าย ชักชวนให้ลูกค้าโอนครบตามยอดที่มันกำหนด แล้วจะได้ของรางวัลตามที่มันแจ้งนะครับ อันนี้คือกลโกงต่างๆ เล่ห์เหลี่ยม เพื่อที่จะให้ลูกค้าโอนไปให้มัน เพื่อที่จะได้รายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับ ช่วงนี้รายได้ของเอเย่นต์แล้วก็เว็บพนันลดลงไปเยอะมาก ลูกค้าหายไปหลายคนนะครับ หลายคนรู้ความจริงจากช่อง YouTube ของเรา และช่อง YouTube อื่นๆ ที่ออกมาแฉกลโกงของพวกมัน คล้ายๆกับช่อง YouTube ของเรานี่แหละครับ ทุกวันนี้มีหลายช่องที่เอาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกลโกงของเว็บพนันออกมาตีแผ่ทำให้หลายคนหูตาสว่าง แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของมันทำให้มันสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมาก มันหาช่องทางเพิ่มรายได้ นั่นก็คือการโกงลูกค้าแบบหน้าด้านๆ ข้อความต่อไปนี้ทุกคนจะได้เห็นข้อความที่มีการคุยระหว่างลูกค้ากับแอดมินของเว็บพนันนะครับ ความเลวของมันที่มันไม่จ่ายเงินลูกค้า มันอ้างเหตุผลหน้าด้านๆ เดี๋ยวทุกคนมาอ่านพร้อมๆกันว่าสิ่งที่มันอ้างมันคืออะไรนะครับ นี่แหละครับ การพนันคือสิ่งผิดกฎหมาย มันไม่จ่ายเรา เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ เรามีแต่เสียกับเสียนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูข้อความบทสนทนาระหว่างแอดมินของเว็บพนันกับลูกค้าที่เขาเล่นได้แล้วมันไม่จ่ายนะครับ มันอาจจะเบลอนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมาจาก หน้าจอคอมพิวเตอร์ เห็นไหมครับ แอดมินมันบอกว่า คุณลูกค้าเดินสูตรแทงทบ แบบนี้เว็บเราไม่ขอสู้นะคะ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ ลูกค้าก็เลยงงนะครับ ทางเราจะคืนทุนให้ลูกค้าต้องขออภัยด้วยค่ะ เดินสูตร เราขอไม่จ่ายนะคะ เพราะทางเราสังเกตดูมาหลายครั้งแล้ว นี่คือเหตุผล ที่เอเย่นแอดมินของเว็บพนัน บอกลูกค้า คือพูดง่ายคือลูกค้าเล่นได้แล้วมันไม่จ่าย นะครับ มันรู้ด้วยว่าลูกค้าเล่นอะไรแทงแบบไหนนะครับ ข้อมูลต่างๆเนี่ย นี่ก็คือพูดง่ายๆคือลูกค้า ไม่ได้เงินละ เห็นไหมฮะ มียังบอกลูกค้าบอกว่าลูกค้าได้ไปเยอะแล้วนี่คะ ควรพอได้แล้ว เพราะเราไม่ขอจ่าย เล่นแบบนี้ไม่จ่ายค่ะ มีเว็บไหนจ่ายมั่ง หากมีลูกค้าคงไปเล่นแล้ว งงไหมฮะ นี่คือข้อมูลข่าวสาร ที่เว็บพนันช่วงนี้เนี่ย มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ผมจะพูดแบบนี้นะฮะ พวกเอเย่นเร็วๆพวกนี้ มันตั้งใจมาโกงโดยตรง มันกระจายพรรคพวกของมัน ไปสมัครเป็นพันธมิตร จากเว็บพนันโดยตรง ขอแบ่งเปอร์เซ็นต์ได้เสียจากเว็บ และเว็บก็ให้ รหัสมัน มาเปิดนะครับ คือพูดง่ายๆคือคนที่เป็นเอเย่นเนี่ยจะมีรหัสประจำตัวของ แต่ละคนอยู่ หลังจากนั้นมันก็จะออกหาเหยื่อ ออกล่าเหยื่อ ใครหลงกลก็ไปสมัครเล่นกับมัน เล่นเสียมันก็กิน ถูกไหมฮะ เล่นได้น้อยหลักร้อยหลักพันมันจ่าย แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ถ้าลูกค้าเล่นได้หลักหมื่นหลักแสน รอบนี้แหละครับ มันจะชิ่ง ชิ่งไม่ชิ่งอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าเอเย่นกับเว็บเนี่ยจะต้องเคลียร์เงินกันอาทิตย์ละ1ครั้ง ไม่วันศุกร์ก็วันอาทิตย์นะครับ แต่ลูกค้าเล่นกับพวกเอเย่นเล่นผ่านเอเย่นเนี่ย เราจะต้องโอนเงินไปทุกครั้งใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไปเพิ่มเครดิต หรือว่าไปเปิด user ใหม่ ลูกค้ารายหนึ่ง เล่นได้ 100,000 บาท แล้วเอเย่น โกงแบบหน้าด้านๆนะครับ อาจจะปิดเว็บหนีหรือว่า ไม่ตอบโต้อะไรเลยติดต่อไม่ได้ แต่ยอดเครดิตของลูกค้ายังเป็นบวกอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วถึงวันต้องเคลียร์เงินกับเว็บโดยตรง สมมุติว่าเคลียร์วันศุกร์ ไอเอเย่นมันก็จะเอายอด 100,000 บาทของลูกค้าที่เล่นได้ไปขึ้นเงินกับเว็บ นั่นหมายความว่า เอเย่นก็จะได้เงิน 100,000 บาทหรือว่าได้ตามส่วนแบ่งที่มันขอแบ่งจากเว็บพนัน เราเล่นเราโอนเงินสดเข้าไปเล่นนะครับเราเสียยอดเงินที่โอนไป แล้วเงินที่เราเล่นได้ เราก็ไม่ได้ เอเย่นได้ฟรีๆนะครับ นี่แหละครับ คือกลโกงของมันแบบหน้าด้านๆทุกคนคงงงนะฮะ ทุกคน คิดว่าถ้าเว็บพนันมันมีวิธีกลโกงลูกค้าต่างๆเช่น เห็นไพ่ก่อนแจก สลับไพ่ใบที่2มาแจกลูกค้าได้หรือว่าใช้รีโมทกำหนดผลการออกไฮโลได้หรือว่าวิธีอื่นๆทำไมเอเย่นต้องเสีย รู้ไหมฮะ ก็เพราะว่าเว็บที่ลูกค้าเล่นทุกคนนะครับ สมมุติว่า เว็บพนันที่ลงท้ายด้วย888ลูกค้าทุกคนเล่นเว็บนี้ก็คือเล่นแค่เว็บเดียวนะครับเล่นเว็บเดียวกันทั้งหมด แต่ผ่านเอเย่น คนละคนกัน หมายความว่าเอเย่นมีเยอะมากแต่เล่นเว็บเดียวกันทั้งหมด เมื่อไหร่เว็บพนันโดยตรงเนี่ย ปล่อยให้ลูกค้าได้ นั่นหมายความว่าเว็บก็ต้องเสียใช่ไหมครับ ส่งผลมาถึงเอเย่นเหมือนกันเอเย่นก็ต้องเสีย เพราะมันแบ่งเปอร์เซ็นต์ได้เสียจากเว็บ นี่แหละครับทุกคน ผลของการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย จะไปเรียกร้องอะไรก็ไม่ได้ มีแต่เสียกับเสีย ยิ่งถ้าใครหลงกลเข้ามาเล่นแล้วนะฮะ สูญเสียเงินของตัวเองจนหมด จนต้องกลายเป็นหนี้สิน นั่นคือหายนะมาเยือนท่านแล้วนะครับ พอได้แล้ว เลิกเล่น กว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไป คงเจ็บใจมากนะครับ เราเล่นเสีย เสียเงินของเราเสียเงินเก็บของเราไป แต่พอเราเล่นได้ มันไม่จ่ายเรา เหมือนเราหาเงินให้กับมัน ถึงเวลาทุกคนต้องเลิก ทุกคนเลิกตอนนี้ ยังไม่สายเกินไปนะครับ เลิกวันนี้ ยังเหลือครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่อบอุ่น แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ที่ทุกคนเลิกแล้วสายเกินไป ชีวิตของเพื่อนๆบางคนก็อาจจะไม่เหลือ เหมือนกับข่าวที่ออกมาทุกวันนี้นะครับ มีการฆ่าตัวตายเยอะมาก เพราะสูญเสียเงินจากการเล่นการพนัน ทีมงานแอดมินของกลุ่มต่อต้านการพนันทุกชนิด ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เลิกเล่นการพนันให้ได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าเรายังมีลมหายใจ เรายังมีชีวิต เราก็ต้องประสบความสำเร็จได้ อย่าท้อถอย อย่าอ่อนแอ อย่าล้มเลิกความคิดที่จะเลิกเล่นการพนันนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีครับ